แต่ก็มีบทที่หลวงพ่อได้แต่งประพันธ์ขึ้นมา ในขณะที่ท่านนั้นนะครับ อยู่ในอาการอธิกรณ์และก็เกิดความอ้างว้างเดียวดาย ในชีวิต ที่ท่านต้องถูกทอดทิ้งจากลูกศิษย์ลูกหา เหลือเพียงเดียวดายรันทดใจ ท่านจึงแต่งคำกลอนนี้ขึ้นว่า ยามไว้ คนเคียงข้าง ก็อ้างว่าสุดจะฝืน คล้ายกลับ ถูกส่งรักคืน ก็กล้ำกลืนสุดฝืนใจ รักเธอก็แสนรัก สุดจะหัก ห้ามใจไหว จะเนิ่นนานสักปานใด ที่จะได้หัวใจเธอ รักเธอที่มาก กลัวเธอพลาดกลัวเธอเผลอ กลัวลืม คนที่ กลัวลืมคนที่คอยเธอ ที่เคยเก้อทุกคืนวัน รักเธอ แนบห่วงหา รู้ไหมว่าเฝ้าคอยฝัน รักเธอชั่วนิรันดร์ ใจของฉัน ยังมั่นคงตลอดเวลา